สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เลขเด็ดแม่แพรวาน้องกรุงกริ๋ง อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันประกาศผลรางวัลงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2563 ที่หลายๆคนต่างรอคอยเพื่อโชคดีถูกรางวัลใหญ่กลายเป็นเศรษฐีบ้างบรรดานักเสี่ยงโชคต่างเดินทางหาเลขเด็ดตามที่ต่างๆล่าสุดบริเวณข้างบ้านเลขที่ 58 หมู่ที่ 4 ตำบลโคกพุทรา อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองพบต้นตีนเป็ดขนาดใหญ่2คนโอบสูงราว 10 เมตรที่บริเวณโคนต้นด้านล่างมีการปิดทองกลางลำต้นพร้อมกับมีร่องรอยนักเสี่ยงโชคนำแป้งมาโรยเพื่อหาเลขเด็ดผูกผ้าสามสีด้านข้างพื้นที่เต็มไปด้วยชุดสไบรองเท้าผู้หญิงเครื่องสำอางเสื้อผ้าเด็กของเล่นโต๊ะเครื่องแป้งโดยมีกรงเหล็กขนาดกว้างยาว 4 เมตรล้อมไว้และมีป้ายชื่อเขียนว่าแม่แพรวาน้องกรุงกริ๋งนางทองห่อโพพันทองอายุ 75 ปีเล่าว่าเมื่อปีที่ผ่านมาลูกเขยตนฝันว่ามีหญิงสาวพร้อมลูกน้อยแฝงอยู่ภายในลำต้นตีนเป็ดติดกับบ้านของยายบอกจะให้โชคลาภไว้แก้จนโดยให้ส่องหาตัวเลขบริเวณกลางลำต้นจะพบเลขเด็ดแล้วนำไปเสี่ยงโชคซึ่งลูกเขยกับลูกสาวก็มาช่วยกันหาจากนั้นก็นำไปเสี่ยงโชคก็ได้โชคต่อเนื่องมาเรื่อยๆและมีอยู่วันหนึ่งก็ไปเข้าร่างหลานสาววัย5 ขวบบอกว่าชื่อแม่แพรวาน้องกรุงกริ๋งสถิตอยู่ภายในต้นตีนเป็ดหลังจากนั้นก็มีชาวบ้านที่ทราบข่าวเดินทางมาส่องหาตัวเลขเพื่อนำไปเสี่ยงโชคถูกรางวัลกันทุกงวดซึ่งครั้งนี้ส่วนใหญ่เห็นเป็นเลข 93 และ 409 นางทองห่อเล่าต่อว่าที่ต้องสร้างกรงเหล็กล้อมไว้เพราะก่อนหน้านี้ขณะที่ตนนอนแม่แพรวาได้ไปปลุกให้ตื่นบอกว่าคนมีวิชาอาคมจะอัญเชิญออกไปอยู่ที่อื่นเมื่อตื่นมาก็พบว่ามีผู้ชาย2คนกำลังใช้สายสิญจน์โยงรอบต้นตีนเป็ดและกำลังทำพิธีจึงเข้าไปห้ามไว้สำหรับใครที่ต้องการนำเลขเด็ดที่ได้จากต้นตีนเป็ดแม่แพรวาน้องกรุงกริ๋งสามารถนำไปเสี่ยงโชคกันได้เลยทางนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและซื้ออย่างมีสติขอให้ทุกท่านโชคดีขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ